ทวิสุทธศาสดา ตรัสรู้อนุตตรสัมมา ทินโพธิบัลลังก์ ขุนมารสหัสสบาหุพัง หูวิชาวิชิตครัง ขีคีริเมขรปะทัง คชเหียมกะเหิมหาน แสงเสกสรา อุทปดี กระขีจรอนราน รุมพลพหลพยุหปาน พระสมุทธนองมาน หวังเพื่อผจญวรมุนินทชุชินราชา พระปราบพระหนพยุหมา พระมเรืองมรายสน ด้วยเดชะองค์พระทศพล สุวิมลระไพบูลย์ ทานาธิธรรมมวิธิคุณ ชยนมโนตาม ด้วยเดชะสัจจวจนะ และนามามิองค์สาม ขอจงนิกรพระสยาม ชัยสิทธิทุกวัน ถึงแม้จะมีอริวิเศษ พระเดชะเทียมมาน ขอไทยผจญพิชิตพาน อริแมมุนินทร มอบตัวต่อพระรัตนตรัย พุทธังชีวิตัง ยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิ สาธุสาธุ ชีวิตของข้าพเจ้า ขอถวายบูชาไว้แด่พระพุทธเจ้า ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพาน ขออย่าได้มีมารมาผจญบังเบียดได้เถิด ขอคุณพระพุทธเจ้าจงเสด็จมา กำจัดบาปกรรม เคราะห์เข็ญเวรภัย ออกจากชีวิตจิตใจ ธาตุขันธ์องค์พระ อวัยวะแห่งข้าพเจ้า ให้หมดสิ้นไป ในกาลบัดนี้เทอญ ขอคุณพระพุทธเจ้าจงเสด็จมา บังเกิดปกเกศเกล้าเหนือหัว รักษาตนตัว ชีวิตจิตใจ ธาตุขันธ์องค์พระ อวัยวะแห่งข้าพเจ้า ให้แจ้งสว่างรุ่งเรืองสุขใสไป ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพาน ขออย่าได้มีมารมาผจญบังเบียดได้เทอญ ธัมมังชีวิตัง ยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิ สาธุสาธุ ลมหายใจเข้าออกของข้าพเจ้า ขอถวายบูชาไว้แด่พระธรรมเจ้า ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพาน ขออย่าได้มีมารมาผจญบังเบียดได้เทอญ ขอคุณพระธรรมเจ้าจงเสด็จมา กำจัดบาปกรรม เคราะห์เข็ญเวรภัย ออกจากชีวิตจิตใจ ธาตุขันธ์องค์พระ อวัยวะแห่งข้าพเจ้า ให้หมดสิ้นไป ในกาลบัดนี้เทอญ ขอคุณพระธรรมเจ้าจงเสด็จมา บังเกิดปกเกศเกล้าเหนือหัว รักษาตนตัว ชีวิตจิตใจ ธาตุขันธ์องค์พระ อวัยวะแห่งข้าพเจ้า ให้แจ้งสว่างรุ่งเรืองสุขใสไป ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพาน ขออย่าได้มีมารมา จนบังเบียดได้เทอญ สังฆังชีวิตัง ยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิ สาธุสาธุ ดวงจิตของข้าพเจ้า อันคิดร้ายคิดดี ต่างๆนานา ขอถวายบูชาไว้แด่พระอริยสงฆ์เจ้า ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพาน ขออย่าได้มีมารมาผจญบังเบียดได้เทอญ ขอคุณพระอริยสงฆ์เจ้าจงเสด็จมา กำจัดบาปกรรม เคราะห์แค้นเวรภัย ออกจากชีวิตจิตใจ ธาตุขันธ์องค์ะ อวัยวะแห่งข้าพเจ้า ให้หมดสิ้นไป ในกาลบัดนี้เทอญ ขอคุณพระอริยสงฆ์เจ้าจงเสด็จมา บังเกิดปกเกศเกล้าเหนือหัว รักษาตนตัว ชีวิตจิตใจ ธาตุขันธ์องค์ะ อวัยวะแห่งข้าพเจ้า ให้แจ้งสว่างรุ่งเรืองสุขใสไป ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพาน ขออย่าได้มีมารมาผจญบังเบียดได้เทอญ หันธมยังโอวาทปาติโมกขคาถาโย ภนามเส สัพพปาปัสสะกรณัง การไม่ทำบาปทั้งปวง กุศลสูปสัมปทา การยังกุศลให้ถึงพร้อม สัจจิตตปริโยทปนัง การยังจิตของตนให้ผ่องใส เอตังพุทธานะสาสนัง ธรรมทั้งสามอย่างนี้ เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขันติปรมังตโปติติขา ขันติคือความอดกลั้น เป็นธรรมเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่ง นิพพานังปรมังวทันติพุทธา ผู้รู้ทั้งหลายกล่าวว่า พระนิพพานเป็นธรรมอันยิ่ง นะหิปปาชิโตปรูปคาติ ผู้กำจัดสัตว์อื่นอยู่ ไม่ชื่อว่าเป็นบรรพชิตเลย สมโนโหติปรังวิเหทยันโต ผู้ทำสัตว์อื่นให้ลำบากอยู่ ไม่ชื่อว่าเป็นสมณะเลย อนุปวาโทอนุปฆาโต การไม่พูดร้าย การไม่ทำร้าย ปาติโมกเขจะสังวโร การสำรวมในพระปาติโมกข์มัตตัญญุตาจะสมิง ความเป็นผู้รู้ประมาณในการบริโภค ปันตัญจสยนาสนัง การนอนการนั่งในที่อันสงัด อาทิจิเตจะอาโยโค การหมั่นประกอบในการทำจิตให้ยิ่ง เอตังพุทธานุสาสนัง ธรรมทั้งหกอย่างนี้ เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย มนุษย์เราเอ๋ยเกิดมาทำไม นิพพานมีสุขอยู่ใหญ่มิไป ตัณหาหน่วงหนักหน่วงชักหน่วงไว้ฉันไป ไม่ได้ ตัณหาผูกพัน ห่วงนั้นพันผูกห่วงลูกห่วงหลานห่วงทรัพย์สลิงคารจงสละเสียเถิดจะได้ไป นิพพานข้ามพ้นภพสามยามหนุ่มสาวน้อยหน้าตาแช่มช้อยงามแล้วทุกประการแก่ หนังยานแต่รวนเครื่องเม็นเอ็นใหญ่900เอ็นน้อย9,000
มันมาทำให้
เห็นใจ ให้ร้อนให้เย็นเมื่อยขมทั้งตัว คนคิ้วก็ขาวใน
ตา
ก็มัวผมอยู่บนหัวดำแล้วกับงอกหน้าตาเว้าวอกดูหน้าบัดสี จะลุกก็โอย
จะนั่ง
ก็โอยเหมือนดอกไม้โร ยไม่มีเกสรจับ
จะเข้า
ที่นอนรับสอนภาวนา ว่าอนิจจังวัฏสังขารา มนุษย์เกิดมามีแต่จะตายผู้ดีเข็นใจ ก็ตายเหมือนกัน ทองทางนั้นมีติดตัวไป ตายไปเป็นผี ลูกเมียผัวรักเขาชักหน้าหนี เขาเหม็นสาบผี เปื่อยเน่าผุพองอุญาติพี่น้องเขาหามเราไป เขาวางเราไว้ เขานั่งร้องไห้แล้วก็
กำคืน
คืนมาอยู่แต่ ผู้เดียวป่าไม้ชายเขียวเลี้ยวไปไม่เห็นใคร เห็นแต่ฝูงแร้งเห็นแต่ฝูงกา เห็นแต่ฝูงหมา เยื้อแย่งกันกิน ดูน่าสมเพชกระดูกคู่เอ๋ยเรียราย
แผ่น
ดินแรงกาบ กินเอาเป็นอาหารเที่ยงคืนสง่านตื่นขึ้นมินานไม่เห็นลูกหลานพี่น้องเผ่า
พัน
เห็นแต่นกเขาจับเจ้าเรียงกันเห็นแต่นกแสกนกแรกแหกขวาง
เห็นแต่
ฝูงผี ร้องไห้หากันมนุษย์เราเอ๋ยอย่าหลงนักเลยไม่ แก่นสารอุตสาห์ทำบุญ จนเอาไว้จะได้ไป สวรรค์จะได้ทันพระพุทธเจ้าจะได้เข้าพระนิพพานอหังวันทา มิสัพ
พระ
โส อหังวันทามินิพพานะปัจจโยโห ตุ